ตรงมือแม่เป็นเลขปะเนี่ย
โอ้ยสามตัวเลยใคร09ไม่รู้อะ
เออเหมือนอะไร09อ่ะ
809
8หรือ2อันนี้อยู่ที่ฝ่ามือแม่เลยนะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่วัดสี่แยกเจริญพรนะครับก็วันนี้เราวิ่งรถผ่านอีกแล้วท่านผู้ชมเจอตรงนี้มาขอโชคขอลาภนะครับก็เดี๋ยวเราไปไหว้แม่ตะเคียนนะครับเพื่อขอโชคกันเนาะ คือตรงเนี้ยถ้ามองดีๆเนาะใต้ฐานพระท่านผู้ชม มีเลขเลยเห็นไหม ยาวเลยมีเลขอยู่นะทุกคนนี่ เนาะ โอเคมันก็ยิ่งเป็นฐานสีดำเนาะแล้วก็เขาเอาทองแตะแล้วก็เกิดการเป็น เลขขึ้นมาเนาะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้แม่ตะเคียนกันก่อนนะทุกคนนะไปครับ
สี่แยกเจริญพรใช่ไหมพี่
สาธุ วันนี้เนาะพวกเราทั้ง3ช่องนะครับก็พาทุกคนมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนนะวันนี้ก็บังเอิญขี่รถผ่านนะอะไรก็ไม่มีมามีแค่น้ำแดงติดรถมานะครับก็มาไหว้ขอโชคขอลาภกับแม่เนาะก็ถ้าในรอบต่อไปนี้เนาะถ้าเลขเข้าเราจะกลับมาแล้วก็เอาของมาเซ่นไหว้
ไหว้แม่
แม่อีกครั้งหนึ่งนะก็หวังว่าแม่จะให้เลขกับพวกเรานะไปให้ FC ทางบ้านได้รับโชคใครที่รับชมพวกเราเนาะอย่าลืมจดทิ้งไว้ก่อนด้วยนะจดไว้แล้วก็เอาไว้เทียบกันวันสุดท้ายนะครับผู้ชมว่าเลขไหนมาเยอะแล้วก็เอาไปเล่นนะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง3ช่องจะขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านทางบ้านขอโชคขอลาภกับแม่3ตัวตรงนะแม่นะสาธุสาธุ จริงๆเราไม่ได้เอาเขาไม่ได้อยากให้ปักธูปมั้งลมมันแรงท่านผู้ชมเพราะเดี๋ยวจะไหม้ข้างใน
จะขอจุดธูป
เดี๋ยวเราจุดธูปได้เพราะเราอยู่ที่นี่ไง สาธุสาธุ
ครับ
ครับ
ไม่มีอะไรเลย
มีเซียมซี
เอาเดี๋ยวดูที่ขอนกับเลขมงคลก็พอละ เยอาเยอุอากาสะเยอาเยอุอากาสะ เย
เดี๋ยวเราไปดูกันท่านผู้ชม
ชาลีติชาลีตินะอีตินะชาตินะชาลี
แม่ตะเคียน2จุดนะรอบที่ผ่านมานะเลขเข้าฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นใช่
เลขก็คือตรงที่เราเจอ FC นั่นแหละ34เนาะพี่เอสเขาเห็นนะครับส่วนตอนนี้เราเห็นตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องเป็นศาลแม่ตะเคียนซึ่งศาลใหญ่เหมือนกัน
ใช่ใช่
เนาะเราก็เลยแวะมาก่อนที่จะไปฝั่งนู้นนะครับ
เปิดก็เอาจุดนี้จุดเดียวแหละเปลี่ยนบ้าง เดี๋ยวลองดู
ตรงมือแม่เป็นเลขป่ะเนี่ย
โอ้ยสามตัวเลยใคร09ไม่รู้อะ
เออเหมือนอะไร09อ่ะ
809
8หรือ2อยู่ที่มือเลยอะทุกคนดำๆเลย
แต่เขาจงใจเขียนพี่
ไม่รู้อะเป็นรอยดำๆไปดูดิ ไปดูดิอะไรดำ
ใช่09พี่ โอ้ทำไมเป็นเลขอย่างเงี้ย
เออเครื่องเป็นรอยเลยทุกคน
เป็นรอยเป็นรอยเป็นรอยงงมาก อ๋อใช่มันเป็นเองเป็นเองพี่
เป็นขึ้นมาเองเนาะ
เป็นขึ้นมาเองเองเหมือนกับว่าเป็นเขม่าเป็น อยากได้เป็นเขม่าแล้วก็
เออเหมือนอะไรเขาแปะไว้นะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนเป็นแปะฝ่ามือแต่พอนี้มันล่อนออกไปแล้วก็กลายเป็นเลขเลย
นี่เป็น809เลยจริงๆนี่ครับพี่นี่
เออเฮ้ยชัดนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆทุกคนไปดูใกล้ๆนี่อยู่ที่มือ ชัดเลยนี่
809
เออเห็นไหม สาธุ
809แต่ตัวเลข9ท่านผู้ชมเป็นเลข6ได้นะ อย่าลืมว่ามันเป็นเลข6ได้นะเพราะทุกครั้งอ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นตลอด แต่ทางบนอ่ะทางบนเหมือน53ป่ะ
ก็ถ้าเป็นแม่ตะเคียนที่เรามาใหม่ๆเลขมันจะเข้า
ใช่ใช่เลขชอบเข้าอยู่เลย อันนี้อยู่ที่ฝ่ามือแม่เลยนะทุกคนคือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงแบบชัดเจนขนาดนี้เนาะ เนี่ย จริงๆก็ไม่ใช่เลขเขียนลงนะแต่ขึ้นออกมาชัดไงทุกคน
ที่เขาโรยแป้งอะครับ
เนาะ
ข้างในอ่ะที่โรยแป้ง
วิชัดมากๆทุกคนดูดิ
ใช่ใช่ชัดมากจริงแค่อยากจะเอาตัวนี้ตัวเดียวแล้วกลับเลยครับไป
ชัดจริงๆนะ เออเลขมันชัดจนแบบว่า
ใช่ใช่ชัดตา
น่าจะมาเลยรอบที่ต่อไปเนี่ยดูแล้วอะ
ใช่
โอเคเนาะ
809หรือ806
ใช่เนี่ย809หรือ806นะได้แล้วทุกคน คือมันชัดมากเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันดีกว่านะครับว่าจะมีเลขอะไรบ้างเนาะ สาธุสาธุเนาะขอโชคขอลาภกับแม่กันก่อนนะทุกคน ก็ รอบนี้ไม่แน่ใจว่าจะ ได้รับโชคหรือยังไงแต่ว่าต้องลุ้นกันก่อนท่านผู้ชมว่าเราอย่างที่เราบอกนะว่าสมมุติว่าเราไปหาเลขอ่ะเราต้องจดเลขที่เราได้ก่อนท่านผู้ชมแล้วก็เอามารวมๆกันท่านผู้ชมรอบที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะครับ
แต่ช่องเราอ่ะที่ไหนใหม่ๆมันจะเข้า
ใช่ชอบเข้าเลขใหม่ๆชอบที่ใหม่ๆดิ อุ้ย
เพราะว่าครั้งแล้วที่นี่ใหม่ๆก็เข้า
อุ้ยมาตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม เห็นแล้ว973หรือเปล่า973เห็นหรือยัง นี่ดูที่กล้องนี้ก่อน
อืม
973ต่อกันเลย
นี่แม่ตะเคียนเนาะใช่ไหมเนื้อ
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียน
นี่นะทุกคน9 7นู่น3แต่ที่ดำดำปีๆเลยก็คือ97เลยอะแบบชัดเลย เอ๊ะเอสชัดไหม
ไม่ใช่57เหรอ
อันนั้นก็ได้นะ57อ่ะนี่เลข9อยู่นี่
เออ อ๋อ9เออ 9เออ 957ออกไปแล้วป่ะ
9อันนี้57 ใช่ไหม ไอ้นี่57ชัดอยู่นะ
57ชัด
57อะชัด
ออกไม่ออก
มันออก 3ไง
ไม่ใช่สิ อันเนี้ย3 3 359 359ออกไปแล้ว
อ๋อนี่เหมือน3ว่ะ
ใช่
เออเหมือน539
เออออกไปแล้วออกไปแล้ว
แต่เมื่อกี้นี่มองมาเป็น97นะมองไกลๆอ่ะเป็น973
โอ้
นี่มองเห็นเลยนี่973อ่ะ ก็คือถ้าเข้าไปใกล้อ่ะก็คือเป็นการพิจารณาเลขถ้าพิจารณาเลขแล้วเลขมันจะเปลี่ยน
เออ ใช่ใช่ใช่
เราต้องเห็นเอาตัวเลขที่เราเห็นแว็บแรก
อืม
จำได้ป่ะที่วัดวิหารสูงอ่ะ
อืมแวบแรกที่เราเห็น
ใบไม้ตกมาแว็บแรกเลย 56ใช่ป่ะ
56 56
ถ้าเราตีก็คือ 5659
56หรือ 59ใช่
เออก็เข้าอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้เห็นแว็บแรกเลย โอ้
แต่ก็น่าจะมีแต่ไม่รู้ชื่ออะไร
อันนี้มาก่อนข้างใน
อ๋อองค์นี้มาก่อน
ใช่
อันนี้จะฝังดินนานเหมือนกันเนาะโดยผุเลยตรงนี้เนาะ
ใช่ถูกหมดแล้ว
นี่จะมารอบที่แล้วก็จะปังอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
เราไม่ได้มาขอนี่เราไม่เห็นนะรอบที่แล้ว
ไม่เห็นใช่
ไม่เห็น
ไปดูต้นรถมาละ
ก็
รอบที่แล้วเข้าไปเข้าฝั่งนู้นครับไปดูฝั่งนู้น
ตรงเนี้ยเคยพูด
อ่ะเดี๋ยวไปตาม หลวงพี่พาไปดู อะไรนะมีเลขเหรอ
ใช่มีเลขมีเลข
อองเห็นอะไรคอนครับ4ป่ะ กล้องผมก็ไม่ค่อยอู้
ขึ้นไปเลย
เห็นเป็น40เนาะ เอออองถูตรงเมื่อกี้ข้างล่างข้างล่างลงมาหน่อย
อืม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แต่ข้างบนนั้นก็มีเลขนะแต่ว่าไม่ค่อยเราไม่ค่อยชัดตาแต่ว่าตอนนี้เหมือนเลขอยู่
พูดไปพูดมามันร้อน ลองดูตรงนี้
อุ้ยโอ้ฟันฝุ่น ลองหาก่อนมองก่อนนะว่ามีเลขอะไร
เลขนี้เลขนี้แล้วก็เอามาให้
อ๋อต้องบน อ่ะพีเอสบนเลย
ก็ผมก็เลขนี้นะ
บนเลขไหน
ที่มือแม่เนี่ย
เออเลขมือแม่ก็มีเลขอ่ะ
ครับ เนี่ยครับ
นี่ครับมีเลขอยู่ตรงนี้ครับเมื่อกี้ตอน
809เลยครับ
เนี่ยครับอยู่ใต้นี้
นี่ครับ
เนี่ย8809เลยเนี่ยต่อกันเลยครับเนี่ย3ตัวเลย
อ๋อ
ก็คือตอนเมื่อกี้ย้ายกล้องปุ๊บมองเห็นปั๊บเลย
มองเห็นปั๊บเลย
ก็แสดงว่าน่าจะ โอกาส แต่09เพิ่งออกไปเหมือนกันนะ
ก็ไม่เป็นไรก็
เนาะอาจจะมาเป็น889อีกใช่ไหม
980เลย
980นะ สาธุสาธุ ไม่แน่
ที่หลวงพ่อเปิดให้146
ที่46เหรอ
146เลขสามตัวเลย เลขหนึ่งนะครับเลขสี่ตัวถามเลขหกหนึ่งสี่หก
เมื่อกี้มีทาง พระที่วัดนะครับเขาก็มาเปิดเลขตรงที่คิดว่ามีเลขเนาะเขาถูกเมื่อกี้ เนาะแต่เรา เดี๋ยวเราค่อยไปดูท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ผม เหมือนเห็นเลขตรงเมื่อกี้เนาะ ตรงนี้เขาก็มีคนมาขอโชคอยู่นะทุกคนนะ ก็จะมีรูปแป้งกันอยู่เนาะแถวนี้นะครับ เดี๋ยวพยายามส่องกันก่อนนะเผื่อมีเลข ถูกใจ FC ทางบ้านนะครับก็ลองเอาไปเทียบดูกับหลายๆสำนักเนาะเผื่อจะเป็นเลขนำโชคนะครับท่านผู้ชม นะครับ วันนี้เราก็ เจอที่ใหม่มักเลขมักเข้าเหมือนกันเนาะตามที่เราได้บอกท่านผู้ชมไปนั่นแหละ
อธิษฐานแม่ดีกว่าเนาะ
ขอเขาบอกเมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่าให้บนก่อน
ก็
ถ้าออก เลขทูปนี้
ใช่ต้องบนไงว่าจะเอาเลขตรงไหน
เลขทูปนี้
ถ้าเลขเข้าตรงไหนก็ ก็นั่นเลย
เอาเลขเดียวแล้วกันเท่าไหร่
อันนี้อองออกอองจะเอาเลขทูบ
เอาทูบก็ทูบไม่เป็นไร 368นะ พอเรา ตั้งใจมาแล้วตั้งใจพูดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดินอ้อมดูก่อนนะ เผื่อมีเลข
ที่มงคลที่ออกสู่เมื่อกี้ได้เลข368แล้วก็บนแม่เนาะ บนแม่ว่าเขาจะเอาชุดมาให้ แล้วเราก็จะผมก็ว่าจะขอเอาชุดผลไม้มาให้แม่แล้วกัน
บนแล้วอย่าลืมซื้อนะ
ใช่ไม่ลืมก็คือ368
เวลาบนแล้วจะลืมซื้อกันน่ะ
ใช่368แล้วก็กับผมเมื่อกี้ที่ของที่เนี่ย
ฮะ
ก็กับผมที่เอาถึงที่วัดนะแกงตอง
อ๋อ
ตอนนั้นได้389ใช่ไหม
เลขเดียวกันเลยเหรอ
ที่เดียวกันอันนี้ได้368ไง
ออง ต้นไม้ที่เนี่ยเหมือนอยู่ที่วัดนู้นเลยนะ อองลองหาดีๆนะเผื่อได้เลข3ตัวนะเนี่ย เหมือนวัดอันนู้นเลยนะ
ได้หลายชุดละเมื่อกี้ที่พระเปิดให้ก็เห็นเป็น146
เดี๋ยวชุดนั้นไม่เห็นอะไรเลยอะ
เนี่ยแค่นี้สัก10 นาที
ส่องให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับเผื่อแบบว่าทุกคนแบบสะดุดตา
นอกจากแม่
ได้เลขไหนเนาะทุกคนก็ลองดูนะครับ
ตะเคียนจะมีเรือโบราณอย่างนั้นนี่ มันมีเรือโบราณอยู่ที่นี่นะครับ
แต่เมื่อกี้ชัดเจนอยู่ที่973นะเพราะว่าตอนแรกที่วิ่งที่เดินมาฝั่งนั้นจะเห็นเป็นเลขนั้นเลย973เนาะ
ก่อนแม่ตะเคียนองค์ที่อยู่ใต้วิหาร นี่เป็นแม่ตะเคียนโบราณเก่ากว่านะมาขอโชคขอลาภกันได้เนาะใครจะได้รับโชคตรงนี้คราวนี้มาขอตรงนี้บ้างนะ เผื่อแม่จะแข่งขันกัน ไม่ให้น้อยหน้ากัน ดูที่ตาแม่ใช่ไหม
มีเลขอยู่ เนี่ย นี่ก็เป็นเลขเนี่ยเป็นเลข
สอง หรือสามไม่รู้อะ
ใช่ คือขอนแบบเนี้ยอองอาจจะมันจะเห็นเลขนะตอนนั้นมันเข้าสามตัวเลยนะ
เราเคยได้โชคกับขอนแบบนี้มาแล้ว
ใช่ขอนที่จมน้ำแบบนี้แหละอองมันได้โชคอ่ะ
โหนี่ตกใจมากเลยนึกว่าอองยืนอยู่กับใครมีขา
เออ
แวบหนึ่งเนี่ยเห็น ขาอองยืนอยู่กับขาไกลนะครับอ๋อแม่ตะเคียนนี่เอง
เดี๋ยวส่องให้ทุกคนดูนะเผื่อใครแบบชินได้เลขตัวไหนก็ลองอย่าลืมคอมเมนต์มาทุกคนเพราะว่ามีหลายๆจุดเนาะ หลายๆจุดที่เราส่องให้ดูนะเผื่อได้รับโชคกันเนาะ ส่องให้ดูเผื่อบางคนก็จะเห็นเป็นเลขนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งขอนนะตรงนี้ กล้องผมก็เป็นอะไรไม่รู้ทุกคน เอ๊ะตรงนี้เหมือนเลขเลยอะทุกคน เห็นเลขอะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมชัดเจนเลขเมื่อกี้นะทุกคนเลขนี้นะ ตอนแรกผมเดินมาผมสะดุดตาก็คือ97เลยนะครับ97เนาะเพราะคิดว่าเป็น973แต่พี่บอกเป็น57 57ด้วยนะครับ แต่เลขมันน่าจะออกไปแล้วโอเคเนาะ เป็นไงบ้าง
แม่ให้เลขด้วย
นะ
แม่ให้เลข
เลขอะไร
ดูดิ
เห็นแต
เออ่
สนใจเลขนี้
ไหน
นี่ เลขอะไรมาดูดิ
เก้าเหรอ อืม ใช่ ทำไมพี่พงมาก็เห็นเลยนี่
เมื่อกี้มารอบแรกก็ไม่เห็นนะ <laughs> เออ
ห้าสาม
ใช่
ชัดนะ แล้วก็ตรงกับเลขที่ผมเห็นตรงนี้ที่ผมจะให้พี่พงมาดู ก็ 53เหมือนกัน
เออ อ๋อ
จะเป็นตัวใหญ่มากเลยนะ
เออ ท่านผู้ชมผมก็ส่องให้ดูนะทั้งหมดทั้งมวลนะผมเอาอยู่มุมนู้นแหละ ตัวเมื่อกี้ที่เห็นเอง เออไหนตรงไหน
นี่พี่53ตัวใหญ่
อ่ะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เลขอยู่2จุดนะ ผมคิดว่าเอาแค่2จุดพอเนาะก็จะมีเลขอยู่ที่ฝ่ามือแม่เนี่ยใต้
หลังมือแม่
หลังมือแม่เนาะเป็น
ครับ09
809 หรือ 806 นะครับ
ครับ
หรือก็อยู่ตรงฝั่งนู้นผมจะเป็น 793 เนาะ793นะท่านผู้ชมเนาะก็
ที่เห็น ใช่เห็นประสานชัดด้วย แต่เลขมงคลเลขมงคล
เลขทูปคุณไม่ได้ถ่าย
เอาเหรอ
<laughs> ก็จะเป็นเลขอะไรนะเลขทูปมงคลเมื่อกี้จะเป็น 9389
มงคลก็เป็น ใช่เป็น3เป็น8เป็น9
เนาะก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะก็ผมคิดว่าที่นี่อาจจะให้โชคกับท่านผู้ชมก็เป็นได้เนาะ
ครับเป็นที่ใหม่ที่เรามา
เป็นที่ใหม่สำหรับพวกเราในการเดินทางมาครั้งนี้
ใช่
แล้วก็เป็นเลขที่สะดุดตาตัวผมเองที่เห็นเมื่อกี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกับพวกเราเนาะ
ใช่ ครับผม
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนส่องเลขบ่าวเอ้ยคนใหม่มาดูอองด้วยท่านผู้ชมอย่าลืม ติดตามรับชมคลิปพวกเราทั้ง3ช่องด้วยแล้วกัน
แล้วขอท่านได้รับโชค
ใช่แล้วงวดต่อไปก็ขอให้ทุกคนได้รับเอ้ยไม่ใช่งวดต่อไปงวดนี้
วันนี้เลย
เนาะวันที่1 มีนา
1 มีนาใช่
เนาะ1มีนา67นี้ขอให้ทุกคนรับโชค
ครับ
ก่อนสงกรานต์เนาะต้อนรับเลย2งวดก่อนสงกรานต์ขอให้ทุกคนได้รับโชคขอให้ร่ำรวยทุกคนครับสำหรับวันนี้ผม คนส่องเลขบอยคนใหม่แล้วก็มาดูอองลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายร่ำรวยร่ำรวยมีโชคกันทุกคนนะครับไปแล้ว